อัดแล้วใช่ไหมโอเคอัดแล้ว แต่ทำไมเครื่องผมเห็นว่าโอ้ต้องดูเครื่องพี่ เกิดการบั๊กกับสีเวลาเราขุดมันเป็นอย่างนี้ด้วย เฮ้ย พอขุดปุ๊บ อ่ะเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยน้อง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  ถือม่วงนี่ไม่ถือถือไม่ถือถือไม่ถือ เฮ้ย โอเคผมเข้าใจ skin อ่ะผมถือไว้ดีกว่าผมชอบสีม่วง อ่ะ แต่จะถามอะไรนาคินนิดนึง ไปเอา skin ใครมาใส่วะ
ก็พี่วินให้ใส่ดิ
ไม่ได้ให้ใส่ไปเอา skin ใครมาใส่
ไม่ได้ทำอะไร
คินไปเอา skin ใครมาใส่อ๋อนี่มีเหมือง
เอา
มันมืดผมมองไม่เห็น โอ้ช่างมันเถอะ ถ้าเป็นเครื่องน้องจะเห็นว่าเป็นหินเป็นอะไรปกติ แต่ถ้าเป็นเครื่องผมมันก็เห็นอย่างนี้แหละ สงสัยตัวละครมันบั๊ก เนี่ยมันบั๊กที่ตัวละคร นายคิดไปเอาตัวละครใครมาใส่ว่าโคตรชอบเลย
เอาไป
ทุบ ไม่มีคนขโมยของพี่ไป คือถ้าถือของเราจะ เอ้ยน้องพี่เห็นต้นไม้ปกติเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องที่ครับที่ครับ โอ้แล้วนี่คืออะไร น้องพี่มีบล็อกปริศนาไอ้คินไอ้คินพี่มีบล็อกนี้ คุณผู้ชมคือประเด็น คือผมสาบานได้ผมไม่ได้ลงมอดอะไรเลย เฮ้ย What was that
เจอหมู่บ้าน
ไม่แบตเหลือหนึ่ง
พี่ต้องเจอหมู่บ้านตรงนู้น
โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเล่นกับน้อง
ไหม